จริงๆเชื่อมบุรีรังสรรค์13แต่อีกถ้าอีกทีเขาเรียกซอยวัดนครอินทร์
ซอยวัดนครอินทร์เลย
ครับผม
ซอยวัดนครอินทร์หมู่อะไรนะ
นี่ผมเที่ยวได้ไหมครับ
คุณยายเดิน
ไม่สะพานไม่ถึง
ครับครับ
สองข้างเลยไม่ได้ใหญ่
ค่ะสองข้างค่ะ
ไม่ อ๋อครับครับครับ ห้องน้ำเข้าได้ไหมคุณยายอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เหรอชี้ให้ดูหน่อย
โอ้นี่น้ำใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอเค
อ้าวแม่
อ่ะคุณยาย
วัดดี
ค่ะ
ครับ
ก็พอดีจะมาคุยกับคุณยายก่อน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งทีมแพทย์คือพยาบาลกับแม่ทางท่านผู้บริหารอาจจะตามลงมา ก็คือในตอนนี้ของคุณยายคือได้รับถุงยังชีพเรียบร้อยนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องยาเนาะ ได้เดี๋ยวยังไงหนูแจ้งเข้าไปเท้า
ค่ะ
แย่หมดเลย
ค่ะ
ได้ยังไงเดี๋ยวหนูแจ้งเข้าไปนะคะก็นี่ก็มาเบื้องต้นก่อน ค่อยๆเดินนะคะ
แป๊บนึงนะ
คุณยายผมขอให้คุณยายชี้ คุณยายชี้ครับนั่นคือระดับน้ำที่ท่วมตู้เย็นเหรอแล้วคุณยายทำไงกับตู้เย็นอ่ะ
ก็ปล่อยอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ปล่อยจมน้ำอย่างเงี้ยเหรอ แล้วตู้ยังใช้ได้อยู่ปะเนี่ย
ยังไม่รู้ค่ะยังไม่ได้เปิดเลย
อ๋อไม่กล้าเสียบปลั๊กแล้ว
ค่ะ
อ๋อกลัวไหมเนี่ยกลัวเรื่องไฟไหมเนี่ย
กลัวค่ะ
เดี๋ยวเพิ่งเสียบนะ
ค่ะ
แล้วไอ้ ผมประสานไปที่สาธารณสุขอะไร
อ๋อค่ะ
หรือเชิญนักข่าวต่ออยู่ต่อก็ได้นะ
มาถ้าจะอยู่ต่อถ้าป๋ามา
ลูกหลานอยู่ไกลค่ะต่างจังหวัด
ใช่เวลาหนูมาลงพื้นที่หนูก็
ข่าวสดครับ
ข่าวสด
ชน กรรมการชุมชนนะครับ
ครับ
แถบนี้ประมาณกี่หลัง ไปถึงเจ้าแม่ด้วย
มาคืนกันได้หรือไหม
ตอนนี้ช่องข่าวสดนะคะ
คุณยายรู้สึกไงบ้าง ตอนนี้มีเจ้าหน้าที่ลงมาแล้ว
ดีใจค่ะ
ฮะ
ดีใจมากเลยค่ะ
ดีใจว่า
ได้เขามาช่วยค่ะ
เทศบาลมาแล้วใช่ไหมอ๋อ
ค่ะ
แล้วตอนนี้ที่ขาเป็นยังไงบ้างครับคุณยาย
ก็ ทายาอยู่นะคะ
แล้วดีขึ้นยังครับ
ก็ยังชั่วค่ะ
คุณยายโดนน้ำท่วมมากี่วันแล้วครับเนี่ย
น้ำท่วมบ้านพื้นบ้านนี่2 อาทิตย์แล้วค่ะ
แล้วมีหน่วยงานเข้ามาช่วยเยอะไหม
มาเทศบาลมาหนหนึ่งค่ะ
แล้วก็ไม่มาอีกเลย
ค่ะ
แล้ววันนี้ทาง สาธารณสุขเขามาแล้วรู้สึกไง
ดีใจค่ะ
ครับ อยากได้ยาตอนนี้อยากได้อะไรอ่ะ
อยากได้ยาค่ะ จ้ะตั้งแต่ท่วมมา
คุณยายเป็นมาเดือนกว่าแล้วเหรออ๋อแล้วถ้าได้ยาไปมันจะค่อยยังชั่วไหม
ค่ะ ก็ยังชั่วค่ะ
อ๋อครับ
ดูได้เลยเป็นยังไง
ผ่านเดินเดินดูเลย โอ้นี่ต้องต่อเพิ่งต่อมางี้อะครับ
อ๋อต่ออย่างนี้จึงพออยู่ได้
อ๋อไม่งั้นก็ท่วม
ข้างหลังบ้านก็ต่อ
ต่อยังท่วมเลยอ่ะ
ท่วมนี่ที่แรกอ่ะเกือบเก้าอี้เล็กอ่ะ
อืม
น่ะน้ำมันท่วมนี่เลย
ระดับนี้เลยนะโอ้ระดับหัวเข่าเหมือนกันนะในบ้านเนี่ย
ระดับนี้เลยเนี่ย โอ้ กับเขาไม่เขาก็นี่แหละ
<laughs> คุณลุงครับที่บ้านคุณลุงเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงเหรอจะตอบยังไงดีอ่ะ <laughs> ก็
ท่วมเยอะไหม
โอ้90 เซน
อืมท่วมมากี่วันแล้วครับเนี่ย
หน้าบ้าน 2 เดือนแล้วครับ
อืมแล้วมีใครมาช่วยบ้างยังครับ
ก็มีมาอยู่เรื่อยล่ะ
อืม
เทศบาลเรานี่แหละก็มีสะพานนี่บ้างมี
สะพานที่เทศบาลมาทำให้ใช่ไหมครับ
เทศบาลมาทำให้
ครับ
ตอนนั้นตอนที่แรกก็ไม่ได้ทำเพราะว่าน้ำมันขึ้นขึ้นลงลงก็เลยไม่เดือดร้อนก็เลยไม่ทำมาตอนนี้น้ำมันนิ่งแล้วก็เลยทำ
อืม
ก็ให้พี่ เขามาทำต่อจากโรงเรียนมาที่แรกเขาทำแต่โรงเรียน
ครับ
ทางนี้มันยังเดินมันเดินได้ไงตอนน้ำมันลงมันอะไรมันก็เดินสะดวก
ครับมันเป็นน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหมครับ
ใช่แล้วตอนนี้มันเริ่มขังแล้วก็เลยขอเขาอีกขอว่าถึงนู่นเลย
อืม อืม
เขาก็มาทำให้
แล้วตอนนี้ทางชุมชนอยากได้อะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมครับ
อยากได้อะไร
พวกยารักษาโรค
จะเอา เออนี่แหละตัวการนี่น้ำกัดเท้าอยู่เนี่ย
อืม
<laughs> ตรงนี้
อยากให้สาธารณสุขเข้ามาดูไหม
ก็ดีถ้ามาก็ดี
เห็นว่าวันนี้ทางสาธารณสุขของเทศบาลจะเข้ามา
อืม
ลุงบอกทางเทศบาลหน่อยอยากได้อะไร
ก็ยา นี่แหละ
ยารักษาโรคอ๋อ
กัดเท้าเนี่ยรักษาโรคเนี่ย
อืมครับ พี่มาจากที่ไหนครับเนี่ย
จากเทศบาลนครนนทบุรีครับ
ครับวันนี้ลง
กองสวัสดิการสังคม
ครับ วันนี้ลงพื้นที่มาทำอะไรครับ
ลงมาตรวจสอบเคสคุณป้าเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
ครับแล้วจะช่วยเหลือคุณป้าไงบ้างครับ
เบื้องต้นเราก็ประสานทางสาธารณสุขนะครับ ซึ่งเดี๋ยวทางแพทย์ก็จะลงมานะครับ
ลงมาในวันนี้เหรอครับ
ลงมาวันนี้ครับ อันนี้เดี๋ยวก็จะรอทีมแพทย์เหมือนกันครับ อันนี้คุณป้ารับเรียกว่าถุงยังชีพนะครับแต่คุณป้าแกะแล้ว
ครับ
อันนี้ให้เห็นว่ามาม่าจะบอกนะอันนี้เป็นการช่วยเหลือฉับพลันเร่งด่วน
อันนี้เป็นของใครครับเนี่ย
ของเทศบาลนครนนท์ครับ
ครับ อ๋อ
ครับ โดยกองสวัสดิการสังคมเป็นผู้ได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้ดำเนินการนะครับ
ครับ
เรื่องนี้แล้วก็แจกเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคุณป้าได้รับแล้ว
ครับ
อันนี้ในส่วนของคุณภาพชีวิตนะครับ
ครับ
แต่ที่คุณป้าถามไปคือเรื่องของยาเนี่ยเราก็ประสานสาธารณสุขให้อย่างที่นำเรียนไปตะกี้
ครับ
เดี๋ยวทีมแพทย์ก็ลงมาอีกทีมหนึ่ง
ครับ
นะครับผม
วันนี้ทีมแพทย์จะลงมาตรวจให้ทุกคน
ลงมาดูเคสคุณป้าก่อนส่วนเคสอื่นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องแจ้งให้ทางแพทย์ทราบด้วยนะครับว่ามีกี่รายหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเบื้องต้น
ครับ
เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ อันนี้ให้รู้ว่าเทศบาลเองก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็เราดำเนินการช่วยเหลือตรงนี้เบื้องต้นเรื่องของข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
ครับ
ครับผม